ในศตวรรษที่ 17 การค้าทางทะเลของชาวฮอลันดารุ่งเรืองมาก มากขนาดที่ว่าจำนวนเรือเดินสมุทรการค้าของชาวฮอลันดาที่มีอยู่ในสมัยนั้น มีจำนวนเรือมากกว่าทุกชาติในยุโรปรวมกัน ความร่ำรวยทางการค้าทางทะเลกับต่างแดนในสมัยนั้น ได้ดึงดูดความสนใจของผู้คนมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือวันวลิต อดีตนายสถานีการค้าฮอลันดาประจำกรุงศรีอยุธยาที่เรารู้จักกันดี ในยุคแรกๆของการเดินทางเพื่อที่จะไปเอเชีย จะต้องลงไปอ้อมแหลมกูดโฮปที่แอฟริกาใต้ ก่อนที่จะย้อนขึ้นมาหาเอเชีย อย่างที่กัปตันเฮนริก ฟันเดอร์เดกเกนได้นำเรือเดินทางจาก Amsterdam ในปีคริสตศักราช 1680 ไปยังปาตาเวีย หรือจาการ์ตาในปัจจุบัน กัปตันเฮนริกเป็นกัปตันที่เก่งมาก มีประสบการณ์ในการเป็นกัปตันที่ผู้คนทั่วไปนับถือ เขาออกเดินทางไปจนถึงแหลมกูดโฮปเพื่อที่จะเข้าฝั่ง ให้ลูกเรือพักผ่อนเติมน้ำเติมเสบียงสำหรับที่จะเดินทางต่อตามที่เคยปฏิบัติกันมา แต่กัปตันไม่สามารถนำเรือเข้าฝั่งได้ เพราะลมมรสุมที่รุนแรง ไม่ว่ากัปตันเฮนริกจะพยายามสักเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถทำได้ และนั่นทำให้กัปตันโกรธมาก จึงได้สาบานว่า เขาจะแล่นเรือในท้องทะเล จะไม่จอดที่อ่าวไหนเลยจนกว่าโลกจะอวสาน กลายเป็นตำนานของ The Flying Dutchman ที่โด่งดัง เรือเดินสมุทรที่ออกเดินทางจะเป็นเรือลำใหญ่ กระโดงสามเสาคล้ายเรือลำนี้ ที่เป็นทั้งเรือขนสินค้าและบรรทุกปืนไว้ป้องกันตัวเมื่อภัยมา การออกเดินทางแต่ละครั้งจะไม่ออกเรือแค่ลำเดียว แต่จะออกเป็นคอนวอยจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง เรามาดูความเป็นอยู่ของคนบนเรือกันค่ะ บนเด็กแรกจะเป็นชั้นของปืนและกล่องเก็บลูกกระสุนปืนอาวุธต่างๆ และบนชั้นนี้ก็จะเป็นที่นอนของลูกเรือด้วย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเปลนอน ลึกเข้าไปก็จะเป็นห้องนอนของลูกเรือที่คาดเดาว่าเป็นทหารมีฝีมือในการรบทางทะเล เตียงเล็กมาก สงสัยคนในสมัยก่อนจะตัวเล็กกว่าในปัจจุบัน ชั้นล่างสุดจะเป็นที่เก็บสินค้าชนิดต่างๆ เป็นห้องขนาดใหญ่เพดานสูงมาก กล่องสินค้าก็จะวางซ้อนกันเป็นหมวดหมู่ หรือตามที่เจ้าของต้องการจะขน ขาออกจาก Amsterdam ก็จะเป็นสินค้าจากยุโรป ขากลับจากเอเชียก็จะเป็นสินค้าจากเอเชีย เครื่องเทศคือสินค้าทำเงินให้หลายๆคนในยุคนั้นร่ำรวยมาก เด็กด้านบนจะเปิดโล่ง ด้านหัวเรือจะมีครัวเล็กๆ อาหารที่แสดงอยู่ในถังไม้จะเป็นถั่วชนิดต่างๆ มีม้านั่งคงจะเป็นที่ให้คนในเรือออกมาสันทนาการสูดอากาศด้านบนกัน เด็กบนด้านหลังจะเป็นที่บังคับเรือ และด้านหลังจะเป็นที่พักของกัปตัน พ่อค้าผู้โดยสารและหมอ เพดานต่ำมากๆ จะเข้าจะออกต้องค้อมตัวแบบสุดๆ ห้องนอนแต่ละห้องเล็กและแคบมาก แต่ก็คงจะเป็นชั้นที่สบายที่สุดในเรือ โคมไฟท้ายเรือจะจุดไว้ทำให้มองเห็นจากระยะไกลในเวลากลางคืน เรือลำนี้มี3เสากระโดงที่ใหญ่และสูงมาก ตึกสีขาวด้านหลัง ในอดีตที่นี่คือคลังแสง เป็นสถานที่เก็บปืน ลูกกระสุนปืนชนิดต่างๆ ปืนและกระสุนปืนก็เป็นสินค้าที่ต้องการในเอเชีย มีทั้งปืนใหญ่ปืนเล็ก แต่ในปัจจุบันตึกนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีคนเข้าชมมากในแต่ละปี เรือลำนี้เป็นเรือจำลองที่สร้างจากเรือจริงของบริษัทอินเดียตะวันออก เรือลำจริงได้ออกเดินทาง มีจุดหมายปลายทางคือปัตตาเวีย แต่ได้ล่มจมน้ำซะก่อนที่เดนเฮลเดอร์ ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆอยู่ทางตอนเหนือของเนเธอร์แลนด์ การเดินทางไปค้าขายทางทะเลมีอุปสรรคและภัยอันตรายมาก ไม่ว่าจะจากลมมรสุม การเจอกับโจรสลัด การเจ็บไข้ได้ป่วยบนเรือ หรือการที่ลูกเรือกบฏซะเอง ในการเดินทางไปเอเชียแต่ละครั้งจะใช้เวลา 8 เดือน ซึ่งเป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก ถึงกระนั้นการค้าทางทะเลก็เป็นอะไรที่ท้าทาย ทำให้ผู้คนอยากออกไปแสวงโชคในต่างแดนกันมากมาย บางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็ต้องเดินเรือไปในท้องทะเลอย่างไม่มีวันได้กลับบ้าน เช่นเดียวกับกัปตันเฮนริกผู้บังคับเรือ The Flying Dutchman นั่นเอง
Bank to port! Steady the helm!